ได้ฉีดซีโนแวคมานะครับผมฉีด2เข็ม แล้วมา booster dose ไฟเซอร์เข็มที่3นะครับ
ส่วนใหญ่ที่ด่านเป็น ลาว
แล้วก็ ด่านคือตอนนี้มันปิดอยู่เนาะ
ครับ เปิดมีเฉพาะรถ ที่บรรทุก
อ๋อรถบรรทุกเราต้องลงไปตรวจอยู่สม่ำเสมอใช่ไหมเวลามีการเข้าออก
เดี๋ยวรอฉีดอีกรอบ
นอนมาแต่2 อาทิตย์มาตั้งมาตั้งเป็นพี่เด่น
เดี๋ยวผมขอโค้ดหน่อยนะครับใกล้ๆหน่อยนะ ครับผมครับ ขอบคุณครับ
พอแล้ว
นี่ยังไม่ได้รอยา
นี่ฉีดแป้แล้วครับนี่
ฉีดไปแล้วเหรอ
น่าจะ
วันนี้วันแรกครับฉีด
เกือบ700ท่านครับ
บูสเตอร์ไฟเซอร์เข็มที่3ของเจ้าที่บุคลากรการแพทย์ของ
ตอนเช้า
โรงพยาบาลเชียงคำ
เป็นบูธแอสตรา
ตอน
ทางโรงพยาบาลเชียงคำนะครับเราก็ได้รับ วัคซีนไฟเซอร์ทั้งหมดมาทั้งหมด 726 เข็มนะครับ แล้วก็ มีปัญหาว่าในเรื่องของผู้ เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะติดเงื่อนไขในเรื่องของการ booster ด้วยแอสตรานะครับ กับมีติดเงื่อนไขในเรื่องของ การท้องนะครับ แล้วก็อีกอย่างมีการ ฉีดห่างกับเข็มแรกยังไม่พอเพียงนะครับ เช่น 8 สัปดาห์ขึ้นไปสำหรับแอสตรานะครับ ก็จะเป็นต้องคืนให้ทางจังหวัด นะครับจัดสรร ให้อำเภออื่นประมาณ 36 โดสครับ ก็กลุ่มเป้าหมายวันนี้ที่ฉีดนะครับ เราแบ่งเป็น2วันนะครับเป็นช่วงบ่ายวันจันทร์กับวันอังคารนะครับก็ประมาณ เกือบ700ท่านนะครับเนาะก็จะเป็นส่วนในของทั้งโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลก็จะมีเจ้าที่ด่านหน้านะครับรวมทั้ง พนักงานขับรถพวกเปลนะครับแล้วก็ทั้ง เจ้าที่ในส่วนของสาธารณสุขอำเภอและรพสตครับ ผลข้างเคียงส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะเกินวัคซีนตัวอื่นๆนะครับเช่นซีโนแวคหรือแอสตราครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับ ชาวสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะคนในของโรงพยาบาลเชียงคำแล้วก็เครือข่ายครับทั้งสาธารณสุขอำเภอแล้วก็รพสตนะครับก็จะได้มีความมั่นใจในการ รับบทบาทภาระหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยโควิดแล้วก็การป้องกัน เรื่องของโควิดในอำเภอของเรานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่ทุกท่านได้รับการฉีด วัคซีนไฟเซอร์เป็นตัว booster นะครับเข็มนี้ครับ